สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำ Endomotor รุ่น MotoPex นะคะของแบรนด์ DTE ค่ะ จุดเด่นของ MotoPex นะคะคือเป็นรุ่นที่มีฟีเจอร์ที่รองรับการใช้งานกับไฟล์ทุกชนิดนะคะ แล้วก็มี Apex Locator ในตัวนะคะ ในเซตนะคะจะประกอบด้วยแท่นชาร์จนะคะกับตัว MotoPex นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ Measuring Device ที่ใช้กับฟังก์ชัน Apex Locator นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นซิลิโคน sleeve นะคะ ใช้กับฟังก์ชัน Apex Locate เหมือนกันนะอันนี้ก็เป็น Lip Hook นะคะ อุปกรณ์ในชุด Apex Locate เหมือนกันนะคะ แล้วก็มี file clip นะคะ เป็นชนิด clip hook กดจากด้านหลังนะคะ อันนี้ clip hook นะคะ ใช้งานง่าย แล้วก็มี Touch Probe นะคะ ในกรณีฟันหลัง ที่คนไข้อ้าปากได้น้อยนะคะ ใช้ Touch Probe แทน file clip แล้วก็สายชาร์จค่ะ file clip นะคะ มีให้ 4 ตัวนะคะ แล้วก็ lip hook มี 2 นะคะ silicone sleeve มี 2 นะคะ แล้วก็ Touch Probe ก็มี 2 นะคะ MotoPex นะคะ ตัวมอเตอร์นะคะเป็น AI มอเตอร์ชนิด brushless นะคะ เพราะฉะนั้นไม่มีความสะเทือนนะคะ นิ่ม คนไข้รู้สึกสบายนะคะ เดี๋ยวลอง test เครื่องนะคะ อันนี้เปิดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ค่อยมาก นี่คือทำงานอยู่นะคะ ไม่มีแรงสะเทือนเลย สมมติเราลองวางบนมือนะคะ นิ่งนะคะ เดี๋ยวลองตั้งดูนะคะว่าไม่สะเทือน Contra Angle นะคะ ทดรอบ 6:1 นะคะ แล้วก็ออกแบบให้ neck ของตัว head เนี่ย slim นะคะ คอดทำให้เวลาคุณหมอเข้าทำงานเนี่ย มันมองเห็นไม่บังอะค่ะ มองเห็น orifice ตำแหน่ง canal ที่ทำงานได้ชัดนะคะ หัวนะคะ เตี้ยนะคะ ก็จะเข้าทำงานที่ฟันหลังได้สะดวก นอกจากนี้นะคะ หมุนได้ 360 องศานะคะ ถอดใส่หัวก็ง่ายนะคะ คือมีสล็อตดูสล็อตให้ตรงนะคะ ดูสล็อตให้ตรงสล็อตนะคะ แล้วกดเข้าไปเลย นะแล้วมันก็จะหมุนได้ 360 องศา ที่ Contra Angle นะคะ จะออกแบบให้มีสล็อตนะคะ ให้ จับได้ถนัดนะคะ ไม่ลื่น ตรงนี้ค่ะ เนี่ยสองข้าง ถ้าจับนะคะ ก็ กระชับนิ้วนะคะ ที่สล็อตนะคะ แล้วก็เอานิ้วชี้กดปุ่มนะคะ ให้มันทำงาน คือ control ด้วยนิ้วนะคะ ไม่สะเทือน สามารถ rotate contra angle นะคะ ให้หมุนตามความถนัดนะคะ ตามจังหวะจับ หรือตามมุมที่เรา access เข้าไปที่ฟันนะคะ อย่างนี้ก็หมุนนิดนึงนะคะ ปุ่มนี้นะคะเป็น main button นะคะ เป็นปุ่มที่กดปิดเปิดนะคะ แล้วก็ control การทำงานนะคะนั้นคุณหมอทำงานปุ๊บก็กดนะคะ ทำงานได้สะดวก ปิดนะคะ ก็กดตรงนี้ ต่อไปนะคะ หน้าจอนะคะ หน้าจอเป็น LED screen นะคะ เป็น OLED screen นะคะ เป็น all angle ก็คือคุณหมอสามารถทำงานแล้วก็มองเห็น ค่าต่างๆนะคะ มันจะโชว์ค่าต่างๆ มองเห็นได้จากทุกมุมนะคะ ต่อไปนะคะ ปุ่ม P นะคะ ก็เป็นปุ่ม สำหรับเซตค่านะคะ เป็นปุ่มเปิดโปรแกรมอะค่ะ แล้วก็บวกลบนะคะ ตั้งค่า แล้วก็กดสีฟ้าเซฟทับนะคะ MotoPex นะคะ จะมีโหมดการใช้งานที่ตั้งค่าได้นะคะ เป็น Memory อยู่ 9 โหมดนะคะ ก็คือ M1 ถึง M9 นะคะ เราก็จะเลือก Memory ที่เราตั้งค่าแล้วนะคะ มาใช้งานแล้วกดบวกนะคะ มันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เป็นโหมดที่ ตั้งแล้วนะคะ M1 ถึง M9 ในแต่ละโหมดนะคะ จะมีการตั้งค่าก็คือความเร็วนะคะ รอบ แล้วก็ torque นะคะ Operation Mode นะคะ Operation Mode ก็คือให้เครื่องเนี่ยทำงานโดยการหมุนแบบไหน อย่างอันนี้นะคะ ตามเข็มนาฬิกา clockwise แล้วก็โชว์แบตนะคะว่าแบตเหลือเท่าไหร่ การตั้งค่านะคะ ปกติในเครื่องจะตั้ง M1 ถึง M9 มาให้คุณหมอ คุณหมอสามารถตั้งใหม่ได้นะคะ ตามไฟล์ที่คุณหมอใช้นะคะ การตั้งค่าก็คือสมมุติเลือก ขึ้นมา 1 โปรแกรมนะคะ เราก็กด P นะคะ ก็จะให้ตั้งค่า Operation Mode ก่อนนะว่าจะเอาหมุนแบบไหนบ้างนะคะ อันนี้มันยาวเดี๋ยวข้ามไปก่อนนะคะ ไปพูดเรื่องการตั้งค่ารอบกับการตั้ง torque ก่อนค่ะ กด P อีกครั้งนะคะ มันจะไปที่รอบนะคะ คุณหมอก็กดบวกลบได้นะคะ สมมติวันนี้เราลบนะคะ น้อยลงนะคะ น้อยลงอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะเอาค่าไหนนะคะ ก็กดสีฟ้านะคะ มันก็จำละ แล้วก็ข้ามไปที่ค่าต่อไปนี่ก็ตั้งค่า torque ก็เช่นเดียวกันนะคะ บวกลบแล้วก็กด confirm นะคะ ที่ปุ่มสีฟ้า อันนี้มาดูโหมด Operation Mode นะคะ มีให้การหมุนให้เลือกหลายแบบนะคะ คือ CW คือ ตามเข็มนาฬิกานะคะ clockwise นะคะ ก็คือ continuing rotation นะคะ มี CCW นะคะ ก็คือ counter clockwise อันนี้ก็ใช้กรณีclockwise แล้วมันติดนะคะ แล้วก็ไม่ได้ตั้ง auto reverse ก็สามารถตั้ง counter clockwise นะคะ เพื่อให้มันหมุนถอยกลับมานะคะ อันนี้พอไม่ได้กดอะไรซ้ำมันก็จะจำค่านั้นไปเลยนะคะ ถ้าจะเปลี่ยนนะคะ ก็กดกลับมาที่เดิมนะคะ กด P กลับมาที่เดิม แล้วก็ P ซ้ำเข้า operating mode ใหม่นะคะ อันนี้ reciprocate นะคะ reciprocate นะคะ ก็คือ ถ้าคุณหมอเลือกเดี๋ยวมันจะเข้าไปให้ตั้งค่าว่าจะ forward reverse ที่เท่าไหร่นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นไปตามชนิดของไฟล์ที่คุณหมอใช้นะคะอย่างเงี้ยเข้าไปละนะคะ จะมี move forward 70 องศา move reverse 70 องศา เราก็สามารถตั้งค่าว่าจะต้องการ forward กับ reverse ต่างกันเท่าไหร่ได้นะคะช็อตละ 10 องศา ซึ่งอันนี้จะสามารถให้คุณหมอ customize ค่าต่างๆได้นะคะ หรือว่าตั้งตามไฟล์ชนิดใหม่ๆที่ผลิตออกมา ก็คือ MotoPex เนี่ยก็จะใช้งานได้ตลอด รองรับทุกชนิดของไฟล์ เพราะว่ามันตั้งค่า reciprocate ได้ ทีนี้การตั้งค่า forward reverse นะคะ พอเข้า reciprocate แล้วนะคะ ก็กด P ต่อไปเรื่อยๆนะคะ มันจะขึ้น forward angle แล้วก็ตั้งบวกลบนะคะ แล้วก็ reverse angle ก็ตั้งบวกลบนะคะโหมดต่อไปนะคะ ก็คือโหมด ATR นะคะ โหมด ATR ก็คือโหมดลูกผสมนะคะ คือเริ่มต้นจาก clockwise นะคะ แล้วก็พอติด torque นะคะ มันก็จะหยุดนิดนึง แล้วก็เปลี่ยนการหมุนนะคะเป็น reciprocate เพื่อทำให้เพิ่มความลึกเข้าไปอีกทีละน้อยๆนะคะ ก็คือ ATR ก็คือ clockwise แล้วก็ต่อด้วย reciprocate โหมดต่อไปนะคะ เป็น EAL นะคะ EAL ก็คือการใช้ฟังก์ชันร่วมกับ Apex Locate นะคะ ก็คือต่ออุปกรณ์เชื่อม Apex Locator นะคะ มันก็จะอ่านค่าอันนี้นะคะ อ่านค่า แล้วก็สามารถทำให้ไฟล์เนี่ยทำงานแล้วก็บอกระยะที่ไฟล์กำลังทำงานว่าอยู่ในความลึกที่เท่าไหร่ แล้วก็มีเสียงเตือนนะคะ เสียงเตือนณความลึกนะคะณ working length ที่เราต้องการนะตั้งค่าแบบเดียวกับ Apex Locator เลยค่ะ เพียงแต่ว่าทำงานพร้อมกับไฟล์ ซึ่งเดี๋ยวช่วงท้ายของคลิปนะคะ จะใช้งานคู่กันนะคะกับ Apex Locator นะคะ แล้วก็ให้ดูว่าไฟล์ทำงานพร้อมกันแล้วมันมีการเตือนนะคะยังไง เดี๋ยวเดมช่วงหลังค่ะ อันนี้ทุกครั้งนะคะที่มีการตั้งค่านะคะ หมอต้องกด confirm นะคะที่ปุ่ม สีฟ้าอันนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวเลือกนะคะ อันนี้เป็นตัว confirm นะคะ เพื่อให้มันจำไว้เป็น memory นะคะ ถ้าไม่ได้กด confirm มันจะกลับไปค่า ที่ตั้งมาในเครื่องนะคะ ต้องกด confirm ถึงจะเปลี่ยนค่า แล้วมันก็จะจำค่านี้พอเปิดครั้งหน้ามาก็จะเป็นค่าที่คุณหมอตั้งไว้ นอกจากโปรแกรมนะคะ M1 ถึง M9 นะคะ ซึ่งเลือก Operation Mode นะคะ 4 แบบ คือตามเข็ม CW CCW ทวนเข็มนะคะ Reciprocate แล้วก็ ATR ลูกผสมกับระหว่าง clockwise กับ reciprocate นะคะ แล้วก็มีฟังก์ชันอีก extra อีก 5 ฟังก์ชันนะคะ อันนี้เรากด P ไปเรื่อยๆ จะเจอ 5 ฟังก์ชันนั้นนะคะ นะคะ ฟังก์ชันที่ 1 นะคะ apical action เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ดู 5 ฟังก์ชันก่อน แล้วเดี๋ยวมาดูแต่ละฟังก์ชันแยกนะคะ apical action auto start auto stop นะคะ อันนี้คือการตั้งค่า apex locate นะคะ flash bar นะคะ แล้วก็ apical slow down ฟีเจอร์ 5 อย่าง เสริมเนี่ยนะคะ ก็คือคุณหมอเลือกตั้ง เลือกใช้นะคะ มันก็จะไปประกอบนะคะกับการตั้งค่าใน M1 ถึง M9 นะคะ M1 ถึง M9 ก็คือมันจะกำหนดวิธีการหมุนนะคะ รอบแล้วก็ torque ส่วนอีก 5 ฟังก์ชันเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ ฟังก์ชันเพิ่มเติมเนี่ยเกี่ยวกับ Apical Action จะ Auto Start ไหม หรือจะ Auto Stop ไหม หรือจะ ใช้คู่กับ Apex Locator ไหมนะคะ แล้วก็มี Apical Slow Down ไหม คือช้าลงเมื่อใกล้ ตำแหน่ง Apical 5 อย่างเนี้ยคุณหมอตั้งมันก็จะมาเป็นฟังก์ชันเสริมอยู่ใน ฟังก์ชันในโปรแกรมที่คุณหมอเลือก คือเสริมอยู่ใน M1 ถึง M9 อันนี้เดี๋ยวลองดูการทำงานนะคะของโหมด CW นะคะ Clockwise จะเงียบแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะ CCW นะคะ ทวนเข็ม นะคะ ถ้าเป็น CCW นะคะ จะมีเสียงสัญญาณนะคะ ว่าตอนนี้กำลัง หมุน ทวนเข็มนาฬิกาอยู่นะคะ คือมันจะถอยหลังขึ้น อันนี้นะคะ reciprocate นะคะ อันนี้ก็เป็นไปตามค่าที่ ตั้งไว้นะคะ ว่าจะ forward reverse เท่าไหร่ อันนี้เดี๋ยวจะลองตั้ง ATR นะคะ ตั้ง ATR เข้าไปนะคะ ตั้ง ATR แล้วก็ confirm นะคะ memory ATR ขึ้นละ ปกติ ATR นะคะ ก็แนะนำให้ตั้ง torque ต่ำนะคะ สำหรับ canal ที่เข้ายากนะคะ โค้งตีบที่ต้อง ระมัดระวังเยอะนะคะ ใช้โหมด ATR ก็ตั้ง torque ที่ 1 นิวตัน เดี๋ยวลอง test ฟังก์ชัน ATR นะคะ test เดี๋ยวลองนิ้วจับให้มันเกิน 1 นิวตันนะคะ จะได้เห็นว่ามันต่อด้วย reciprocate ยังไงนะคะ ฟังก์ชันนี้นะคะ ส่วนใหญ่เครื่อง Endomotor จะทำไม่ค่อยได้นะคะ จะไม่ค่อยมีฟังก์ชันอันนี้นะคะ ไม่ค่อยมีฟีเจอร์นี้มารองรับนะคะ ลองเลยนะคะ ก็เป็น clockwise ก่อนนะคะ สมมุติ จับนะคะ ต่อด้วย reciprocate นะคะ ฟังก์ชัน ATR ก็เหมาะกับ canal ที่เข้ายากๆนะคะ เพราะว่าถ้าเข้าไปแล้วติด แล้วก็ตั้ง reverse นะคะ มันก็ถอยกลับมา เข้าไปด้วยวิธีเดิม นะมันก็ถอยกลับมาอีกนะ ก็แทนที่จะต้องเปลี่ยนโปรแกรมเข้าเข้าออกออกบ่อยๆนะคะ ก็ตั้ง ATR มันก็สำเร็จรูปก็คือว่าเข้าไปปุ๊บติด torque นะคะ ก็ตั้ง torque ต่ำให้เข้าช้าลงก็เปลี่ยนเป็น reciprocal mode นะคะ ก็คือเป็นระบบอัตโนมัตินะคะ คือ เข้าด้วย CW นะคะ Continuing Rotation ติด torque นะคะ แล้วก็เข้าต่ออย่างช้าๆด้วย reciprocal mode ทีนี้ ATR นะคะ ก็จะทำงานต่อเนื่องนะคะ คือ พอมันถอยกลับมานะคะ แล้วก็เข้าไปด้วย reciprocal mode พอไม่ติด torque นะคะ มันก็ CW ใหม่นะคะ แล้วก็สลับกันไปขึ้นอยู่กับ torque ที่เราตั้งนะคะ ระหว่าง CW กับ reciprocal mode ทีนี้นะคะจะมาพูดถึง 5 ฟีเจอร์นะคะ ที่ตะกี้ค้างไว้นะคะ Apical Action นะคะ Apical Action ก็คือ เดี๋ยวเรียกก่อนมันตัดกลับไป Apical Action นะคะ คือ อันนี้ off อยู่นะคะ ก็มี on กับ off นะคะ ก็คือ ใช้กับApex Locator คือให้ไฟล์ทำงานไปพร้อมกับ Apex Locator เมื่อทำงานร่วมกันนะคะ จะไปตั้งค่า Flash Bar นะคะ คือตำแหน่ง working length ที่ ไม่ต้องการให้เกินนะคะ พอถึง Apical Action ก็คือมันจะหยุดทำงานนะคะ ต่อไปนะคะ Auto Start ก็คือเมื่อไฟล์เข้าไปใกล้ canal นะคะ มันจะเริ่มทำงานเองนะคะ Auto Stop นะคะ ก็คือ เมื่อไฟล์ออกมาจาก canal มันก็จะหยุดทำงานเอง นะคะ Flash Bar คือเมื่อสักครู่พูดถึงนะคะ คือใช้ทำงานคู่กับ Apical Action นะคะ คือการใช้ Apex Locator ทำงานคู่กับไฟล์ คือไฟล์ลงไป Apex Locator วัดไปเลย ต่อไปนะคะ Apical Slow Down ก็คือเมื่อใกล้ถึงตำแหน่ง Apical Foramen นะคะ ก็คือใช้เป็นฟังก์ชันที่ใช้คู่กับ Apex Locator ค่ะ มันก็จะหมุนช้าลงนะคะ อันนี้ก็ครบนะคะ ครบ 5 extra feature นะคะ ครบ 5 อันนี้นะคะ นอกจากโหมดของการตั้งค่าที่ดูมาทั้งหมดนะคะ ก็จะมีโปรแกรมสำเร็จรูปนะคะ สำเร็จรูปก็คือมันตั้งค่าไม่เสร็จสำหรับไฟล์แต่ละยี่ห้อนะคะ ก็พอหมอมาถึงกดมาถึง M9 นะคะ แล้วก็กดแช่ไว้นะคะ อันนี้จะเข้านะคะ ค่าต่างๆที่ตั้งนะคะ อันนี้ค่าที่ match กับไฟล์ต่างๆนะคะ อันนี้ match one curve two shape hero นะคะ R endo ไล่ดูนะคะ มีเยอะนะ iRest BioRest Gate XP Shaper นะคะ XP Finisher Pro Single Plus One อย่างเงี้ยนะคะ Wave One Go ต่างๆนะคะ Pro Taper เยอะนะคะแยะ 1G One Fair Hero ก็คือพอกดปุ๊บเลือกใช่ไหมคะ อย่างนี้กดปุ๊บเข้า One Curve มันก็เป็นค่าที่ตั้งมาเลยนะคะ ก็เผื่อคุณหมอจำไม่ได้ก็จะสามารถมีโปรแกรมที่ตั้งมา auto นะคะ กดปุ๊บมันก็ตั้งมาสำเร็จ ต่อไปนะคะ เป็นการใช้โหมด Apex Locator นะคะ ก็คือเราจะเลือก EAL นะคะ อันใดอันหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็กดเลือก EAL นะ อันนี้เลือกละ เลือก EAL นะคะ แล้วก็กด P พอกดปุ๊บ มันก็จะให้กำหนดค่าที่จะเตือนความยาวนะคะ เดี๋ยวรีไฟก่อนจะได้ไม่กระพริบ มันจะให้กำหนดค่านะคะที่เราจะตั้งนะคะ อย่างนี้ 0.5 ก็เลื่อนบวกลบนะคะ เลื่อนบวกลบ เนี่ยนะคะ อันนี้ก็ยาวสุดไปปลายรากพอดีก็ต้องลบถอยหลังมาอย่างนี้นะคะ ถอยหลังมานะคะ 0.5 แล้วก็ confirm ว่าปุ่มฟ้านะคะ เสร็จแล้วก็เชื่อม Lip Hook นะคะ กับไฟล์ hook ไฟล์คลิปนะคะ แบบเดียวกับการใช้งาน Apex Locator test การครบวงจรก่อนนะคะ แตะเครื่องก็จะทำงานนะคะ เดี๋ยวเราจะลองใช้โหมด Apex Locate นะคะ เมื่อกี้คือให้เลือก EAL นะคะ จริงๆคุณหมอตั้งเลือกใน M อะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าแนะนำว่าตั้งใน M0 จะได้ไม่ไปปนกันกับค่าที่ตั้งของการใช้งานของไฟล์นะคะ M0 ก็จะเป็นค่าที่ตั้งมาให้ในเครื่องนะคะ กด M9 แล้วก็กด P ไปเรื่อยๆนะคะ มันจะเจอ M0 เขาก็จะตั้งพารามิเตอร์มาให้นะคะ ก็คือก่อนถึง AP นะคะ Apical Foramen เดี๋ยวดึงมาใกล้ๆนะคะ ก่อนถึง Apical Foramen นะคะ 0.5 เขาจะตั้งมาแล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ ก็ test นะคะ แตะ 1P นะคะ ใช้ได้ โอเค เดี๋ยว test การใช้งานนะคะ lip hook นะคะ คล้องกับ ริมฝีปากคนไข้นะคะ เอาไฟล์เข้า canal นะคะ เข้าไปเสร็จนะคะ ลงไปเรื่อยๆ ถ้ามันเหลือห่างจาก foramen น้อยกว่า 1 มิลนะคะ หน้าจอจะเปลี่ยนเป็นตัวเลขใหญ่นะคะ เช่นเดียวกันนะคะ มันวัด Apex งั้นการลงของไฟล์เนี่ยมันจะไม่ได้สอดคล้องกับ ส่วนที่โชว์ว่าลงไปเท่าไหร่นะคะ พอมันใกล้ถึง Apex มันถึงจะ accurate นะคะ อย่างอันนี้นะคะถึง Apex ละ ขึ้น 00 ตรงเลขนี้นะคะ อันนี้นะคะ มันจะได้ เท่ากับความยาวรากพอดีนะคะ จะแตะที่เลข 0 เสร็จแล้วนะคะ ก็เป็น stop นะคะ ก็วัดความยาวรากจาก stop ได้ ว่ายาวเท่าไหร่ ถึง ปลายไฟล์นะคะ หรือจะใช้ rotary file นะคะ ถ้า canal ใหญ่หน่อย rotary file เบอร์เล็กลงได้นะคะ ก็สามารถใช้โหมด Apex Locator โดยไม่ต้องใช้ไฟล์คลิกนะคะ lip hook นะคะ ไฟล์ลงไปนะคะ มันก็จะบอกเหมือนกันนะคะ ถึงความยาวรากแล้ว แล้วก็ stopper ลงไปค้ำนะคะ แล้วก็วัดความยาวจริงได้ อันนี้การใช้งาน Apex Locator กับไฟล์ไปพร้อมๆกันนะคะ ก็คือขณะที่ ใช้ไฟล์หมุนอยู่ให้ Apex Locator อ่านความยาวนะคะ ก็คือเลือกโหมดที่ ต้องการนะคะ ตามชนิดของไฟล์ที่จะใช้นะคะ เสร็จแล้วก็กด P นะคะ ตั้งค่าไปนะคะ ไปเรื่อยๆ จนถึง Apical Action นะคะ เราก็เลือกว่าเราจะเอา Reverse หรือ Stop นะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นบังคับนะคะ Auto Start Auto Stop นะแล้วก็มาตั้ง Flash Bar ซึ่งมันจะตั้งไว้ 0.5 จาก Working Length นะคะ0.5 เป็น Working Length นะคะ แล้วก็ Apical Slow Down นะ อันนี้ก็เลือกมันจะได้ช้าๆ เวลาใกล้ถึง Foramen นะคะ อันนี้เสร็จแล้วตั้งมาแล้วนะคะ ทีนี้มันก็จะพร้อมใช้งานนะคะ พร้อมใช้งาน เดี๋ยวเราตั้งแล้วเราจะลองทำนะคะ อันนี้ตรงนี้อาจจะเห็นไม่ชัดนะคะ เพราะว่าจะให้โฟกัสตรง มิเตอร์นะคะ ตั้งเรียบร้อยนะคะ ตั้งฟีเจอร์เสริมในแต่ละโหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าเราจะใช้ ฟังก์ชันของ Apex Locator ตอนที่เราใช้ไฟล์นะคะ ก็กด เริ่มทำงานนะคะ มันก็จะหมุน ลงใน canal นะคะ พอลงไปมันก็จะเริ่มอ่านนะคะ อ่านค่า พอใกล้ๆมันก็จะบอกนะคะ ว่าลงไปเท่าไหร่ละ จอมันจะเปลี่ยนเป็นความยาวนะคะ แล้วพอมันเริ่มมีเสียงเตือนนะคะ คุณหมอก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ ว่ามันถึงหรือยังนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีมิเตอร์บอก